โอเคครับ วันนี้อยู่กับรถตู้ Commuter นะครับ ติดตั้งจอ Android เป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะฮะ มาดูกันครับ ติดตั้งยังไง มาดูแบบเรียลไทม์เลยนะครับ นี่ครับ จอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ เชื่อมต่อกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ด้วยนะครับ ตำแหน่งในการเชื่อมต่อกล้องบันทึกหน้าตรงนี้ครับ ส่วนกล้องหลังก็ติดตั้งในตำแหน่งมาตรฐานนะครับ เดียวกับศูนย์โรงงานนะครับ หรือ โอ อี เอ็ม นะครับ เดี๋ยวลองดูฮะ เข้าเกียร์ถอยครับเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพตัดแล้วนะครับ อันนี้สวิตช์เกียร์ถอยไม่ค่อยดีนะฮะ สำหรับ Toyota Commuter ตัวนี้ที่ได้รับมาจากครับ ลูกค้า ลูกค้ารู้อยู่แล้วนะฮะในส่วนนี้ โอเคนะครับ กดเกียร์ถอยครับ เข้าสู่หน้าจอหลักนะครับ ตัวนี้เป็น แรม สอง รอม สามสิบสอง เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ เนี่ยครับ ฟังก์ชันการใช้งานล้นหลามเลยนะครับ เชื่อมต่อสัญญาณ Hotspot เรียกดูกล้องหน้าผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ฮะ Car Driving นะฮะ ตัวนี้ฮะ โอเคเลยนะครับ เซตค่าผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เรียกดูก็ตัวนี้ฮะ แล้วกด play นะครับ แล้วก็จะบันทึกนะฮะ เห็นไหมฮะ ที่เราบันทึกอยู่จะวิ่งนะฮะ รันตามนี้เลยนะครับ ไม่ใช้ก็แบ็กออกไปนะครับ โอเค สังเกตนะครับ มีไฟล์บันทึกอยู่ สีแดงๆแบบนี้นะครับ หน้าจอ Home ครับ เช็คแอปพลิเคชันที่เราเปิดไว้ครับ ปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ เห็นไหมฮะ เราเปิดไว้แอปเดียวปัดปิดอย่างนี้ครับ เรียกเปิดแอปพลิเคชัน YouTube ฮะ นี่ครับ YouTube นะฮะ ลองดูครับ หนึ่งคลิปนะครับ เป็นงานที่ร้านมีการอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ น้าแดมฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ เร่งเสียงนะครับ เบาเสียงนะครับ มีหน้าจอใหญ่มากเลยนะครับ ออกแบบมาเฉพาะ Toyota Commuter รุ่นนี้โดยตรงเลยนะครับ เป็นระบบเสียบปลั๊กด้วยนะครับ นะวางตำแหน่งนี้จะได้ไม่สะท้อนแสงนะครับ แจ๋วเลยนะฮะ เล่นได้สองแอปด้วยนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีฮะ กดไปที่ Home เรียกเปิดแอป Map แล้วกันนะครับ มี Map ไหม มี Map ด้วยนะครับ เป็นระบบสั่งเสียงไทยด้วยนะฮะ เล่นง่ายๆนะครับ พูดได้เลยตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวลองดูค้นหาผ่านหน้าจอวัดผาซ่อนแก้วแล้วกันครับ ลองดูง่ายๆไวๆเลยนะครับ ก็ถือว่ารวดเร็วครับ สองแอปพลิเคชันประมวลผลได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูครับ เปิด สองแอป กดสี่เหลี่ยมนะครับ เลือก YouTube นะครับ กดค้างไว้นะฮะ หรือเลือกข้างล่างก็ได้ กดค้างไว้ ต้องการให้ Map อยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็เลื่อนไปจนกว่าจะแบ่งหน้าจอแบบนี้แล้วปล่อยนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง YouTube เราก็กดนะครับ เราก็จะได้หน้าจอ สอง หน้าจอ หรือ หนึ่ง หน้าจอ สอง แอปพลิเคชันนะครับ แบบนี้เลย เล่น YouTube ฝั่งนี้ให้ดูฮะ เห็นไหมฮะ ฝั่งนี้เล่น YouTube นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเล่น Map อยู่นะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ จอ Android ติดรถใน Toyota Commuter ตรงรุ่นแบบนี้ สอบถามเพิ่มเติม ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ
สวัสดียามเย็นครับผม เอฟซีทุกท่านวันนี้อยู่กับชุดโปรโมชั่นดีๆอีกแล้วครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย
หรือสอบถามได้นะครับ
ฮะ
ในทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม
เป็น Toyota Vigo นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็น YouTube Studio หรือ TikTok นะครับ
สำหรับคันนี้เอฟ ซี เพชรบุรีฮะ
หรือโทรได้ที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่ง
เดินทางไกลแต่ได้คันนี้ฮะ
หนึ่ง สอง ห้า เก้า นะครับ
ในชุดโปรโมชั่นที่เราเห็นประจำเลยนะครับ
ปัดปิดทำยังไง กดกึ่งกลางหน้าจอไว้นะครับเลื่อนปิดไปฝั่งไหน
ชุดนี้เป็น
ฝั่งนั้นจะถูกปิดนะครับ
Vigo ครีมขาวนะฮะ
เลื่อนให้สุดนะครับ เลื่อนให้สุดนะครับ
ดูได้เลยครับครีมขาวสวยๆแบบนี้ฮะ
ตอนนี้คือ Map ถูกปิดไปแล้วฮะ เหลือแต่ YouTube นะฮะ
ลูน่านะครับ หกหก
YouTube สามารถทำให้เป็นหน้าจอใหญ่ได้นะครับ
หกสี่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 ฮะ
แบบนี้เลยนะครับ
เลือกใช้ไฟเป็นสี warm white เหลืองทองตัวใหม่ฮะ
สำหรับใครสนใจ นะครับอย่างที่น้าแจ้งไปทักมาได้เลยครับ คลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ใช้ power หนึ่งครับผมตัวนี้ฮะจากการ